เคครับผมครับสวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชภัณฑ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็มีคันรูปแบบใหม่นะครับผมเข้ามาอีกแล้วนะครับผม เป็นคันกระชากนะครับผม เป็นคันกระชากขนาด 11 และ 12 ฟุตเข้ามาแล้วนะครับผมแต่ตัวนี้ 10 ฟุตก็มีนะครับผมตัวนี้จะเคยเอามาขายแล้วนะครับผมและก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมี base ด้วยนะครับผมเป็นคัน base 10 ฟุตนะครับผมที่เข้ามานะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นคัน Rock Lion นะครับผมจากค่าย BENMINGO หรือค่ายอาชิโน่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นคันไกเคนะครับผมไกเค นะครับผมถ้าคัน spin จะเป็นสีเงินนะครับผมคัน spin จะเป็นสีเงิน ถ้าเป็นคัน base จะเป็นสีดำนะครับผมจะเป็นโครงสีดำนะครับผม นะครับจะเป็นโครงสีดำนะครับ ตัวนี้ weight ของเขาตัวนี้เป็นคันกระชากนะครับผมอย่าลืมเป็นคันกระชากนะครับผม ขนาดสายก็คือ PE 5-8 เลยนะครับผม หรือสาย N ก็คือ 50-80 ปอนด์นะฮะ weight สายก็คือ 100-150 กรัมเอง นะครับผม ตัวนี้เป็น blank ลาย X Cross นะครับผม ทั้งคันเลยนะครับผมตัวนี้ นะครับตอนแรกก็จะมีแค่ 10 ฟุตนะครับตอนนี้จะมีทั้ง 11 ฟุตและ 12 ฟุตเข้ามาด้วย แน่นอนความเหนียวและราคาของเขาค่อนข้างจะคุ้มมากๆเลยนะครับผม จากค่ายอาชิโนหรือ BENMINGO นี่แหละนะครับผมก็คือค่ายเดียวกันนะครับผม ตัวนี้สามารถจัดส่งได้เลยนะครับผมสินค้าอยู่ในตะกร้านะครับผม ตัวนี้จะเป็นด้ามยางนะครับผมด้ามยางจะทำให้จับถนัดมือนะครับผมตัวนี้ นะครับ resist จะเป็นแบบ Limited Edition เลยนะครับผม resist จะค่อนข้างจะสวยงามมากเลยนะครับผมใส่ลอกขนาดใดได้เลยนะครับผมนะครับ Japan ด้วยเลยนะครับผม ด้ามยางพุดเดิ้ลนะครับผมเป็นพุดเดิ้ลนะครับผม นะครับตัวนี้พร้อมกระชากพร้อมเจอสัตว์ใหญ่ได้ทุกชนิดเลยนะครับผม ราคานิดๆเองพันนิดๆเองนะครับผม ราคาก็ต่างกันนิดเดียวด้วยนะครับผมสินค้าในตะกร้าลองกดดูนะครับจะเห็นแล้วราคาจะตะลึงเลยนะครับผมสินค้าตัวนี้ เข้ามาแล้วเรียบร้อยพร้อมส่งนะครับผม หน้าน้ำมาแล้วเราต้องเตรียมแล้วนะครับผมหรือสายชายฝั่งนะครับผมตกปลาชายฝั่งอะไรได้หมดเลยนะครับตกอ่างอะไรเนี่ยเขาบางคนเขาก็เอาซื้อเอาไปตกปลาพวกปลากระเบนนะครับชายฝั่งได้เลยนะครับผม ขนาด12ฟุตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมได้เลยนะครับผม นะครับ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ